เท่ากับว่ากุมเนี่ย ในช่วงธันวาเนี่ย ถ้าสามองค์นี้ไม่เสียนะ ผมว่าคุณก็เฮงดีเหมือนกันนะผมบอกก่อนนะ ดูให้ดีสิ ยกเว้นสามองค์นี้เกิดเป็นกาลกินีขึ้นมาเอาล่ะทีนี้
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกุมนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนธันวาคมครับนะฮะลัคนาราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือพระราหูนี่ครับนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ท่านอยู่ที่บ้านท่านเองนี่บ้านท่านเลยนะฮะ เดินรอบจากมา18 ปีวันนี้เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะฉันอยู่บ้านฉันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีครับนะฮะ แต่คุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะมีเพื่อนสนิทมาอยู่ด้วยคือพระเสาร์ครับ พระเสาร์มาจากราศีมังกรภพวินาศนะทับดวงชะตา นะวินาศนะแปลว่าอะไรฮะวินาศนะแปลว่าวินาศครับวินาศแปลว่าอะไรวินาศแปลว่าเสียหายครับ นะฮะแต่อย่าเพิ่งตกใจ วินาศก็วินาศเถอะแต่วินาศทายดีได้ อะไรล่ะเป็นตัวบ่งบอกว่าดีหรือร้ายนะครับก็ต้องดูบริบทแห่งพระเสาร์ว่ามาดีหรือว่ามาร้ายนะอะไรคือบริบท เราใช้วิชาทักษะประกอบการตัดสินใจได้ นะครับ ทักษะประกอบด้วย8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี7ใน8ส่วนนี้เขาเรียกว่าทักษะที่ดีครับนะฮะหากพระเสาร์ทักษะดีเข้ามาสถิตในราศีกุม อันนี้เราจะทายดีครับนะยกเว้นเป็นกาลกินีหนึ่งเดียวเท่านั้นกาลกินีหากเป็นกาลกินีกาลกินีหมายถึงไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงนะเท่ากับว่ามีเรื่องไม่ดีแล้วล่ะมีกาลีมาสถิตอ่ะนะแล้วเป็นวินาศนะด้วย นะครับ ในส่วนพระเสาร์กับพระราหูเนี่ย หากในเดือนธันวาคมพระราหูไม่เสียหายอะไรพระเสาร์ไม่เสียหายอะไรไม่เป็นกาลกินีทั้งคู่นะฮะเท่ากับว่าอะไรฮะเท่ากับว่ามีเรื่องดีๆเข้ามาครับนะฮะเพราะพระเสาร์ถึงจะเป็นวินาศนะวินาศนะถ้ามาดีเขาจะหมายถึงต่างถิ่นแดนไกลเขาจะหมายถึงการทำอะไรอยู่เบื้องหลัง นะครับเท่ากับว่าลัคนาราศีกุมหากพระเสาร์หรือพระราหูไม่เสียหายอะไรไม่เป็นกาลกินีเนี่ย ต่างถิ่นแดนไกล จะให้คุณประโยชน์กับดวงชะตาคุณครับหรือทำอะไรอยู่เบื้องหลังแล้วจะให้คุณประโยชน์ครับ นะฮะทำอยู่เบื้องหลังนี่มีหลายอย่างครับเช่นยกตัวอย่างเช่น ทำงานประจำอยู่ แล้วทำงานเพิ่มเติม อันนี้จะให้ผลประโยชน์ครับหรือมีงานทำอยู่ มีชิ้นงานใหม่เข้ามา อันนี้ก็จะให้คุณประโยชน์เหมือนกันครับนะเหมือนกับเป็นงานสำรองอะทำงานซ้ำอะแอบทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นงานเพิ่มเติมอะ อย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่ถ้าพระเสาร์หรือพระราหูเนี่ยเป็นกาลกินีขึ้นมาเนี่ยอันนี้ถึงจะทายร้ายครับนะฮะทายร้ายยังไงฮะ เกิดความเสียหายแล้วล่ะต่างถิ่นแดนไกลนำความเสียหายทางหนึ่งทางใดมาให้กับคุณครับ นะฮะหรืออะไรที่เคยปกปิดเอาไว้ ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีไม่งามขึ้นเดือดร้อนชะมัดญาติเลย อย่างนี้เป็นต้นครับนี่คือพระเสาร์และพระราหู ดีหรือร้ายครับนะบางคนบอกว่าแล้วฉันจะรู้ทักษะไหมเนี่ย ท้ายคลิปผมมีวิธีการหาทักษะให้กดเข้าไปเรียนรู้ครับไม่กี่อึดใจแล้วครับนะฮะไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับคุณจะคำนวณได้ครับนะทีนี้คุณก็ดูสิ ในช่วงเดือนธันวาเสาร์ราหูดีไหมล่ะถ้าดีฟังคำทำนายดีๆจากผม นะฮะถ้าไม่ดีเนี่ยเมื่อสักครู่ที่บอกไปอ่ะอย่างนั้นแหละ นะครับเฮ้ยบางคนบอกลัคนาราศีเดียวกันดาวจรเหมือนกันตกภพภูมิเดียวกันก็ต้องทายเหมือนกันสิไม่ได้ครับ คุณจะให้ลัคนาราศีกุมมาเข้าแถวดีเหมือนกันหมดไม่ได้ หรือคุณจะให้ลัคนาราศีกุม เข้าแถวเดียวกันร้ายเหมือนกันหมดก็ไม่ได้ครับเพราะดวงชะตาใครก็ดวงชะตามันครับนะฮะเพราะบริบทแห่งดวงดาวแตกต่างกันครับทำให้กลุ่มแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยเหตุนี้ครับผมไหนเรามาดูการเงินของลัคนาราศีกุมกันสิ การเงินของลัคนาราศีกุมก็คือเจ้าเรือนที่ราศีมีนพฤหัสบดีนี่ครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปไหนครับนะฮะ พฤหัสบดีเจ้าเรือนการเงินคุณเนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้มาอยู่ในราศีกรกฎภพอลิ อลิแปลว่าปัญหาอุปสรรคอลิยังหมายถึงภาระหนี้สิน นะครับ พฤหัสบดีเนี่ยนอกจากเป็นเจ้าเรือนการเงินที่ราศีมีนแล้วเขายังมาจากราศีธนูภพราภะ ราภะคือความเจริญงอกงาม นะฮะความเจริญงอกงาม ลาภะยังหมายถึงผลประโยชน์ของฉันนั่นเท่ากับว่าอะไรฮะ ตกอริด้วยกันทั้งคู่เลยนะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าฉันนะฮะ ผลประโยชน์ของฉันเงินทองของฉันเฮ้ยตกอริ อริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินอย่างที่เรียนให้ทราบทีนี้ มันดีหรือมันร้ายง่ายนิดเดียวครับก็ต้องดูบริบทอีกเหมือนเดิมนะดาวทุกดวงต้องดูบริบทว่าดวงนั้นน่ะมาดีหรือมาร้ายหากพระฤหัสบดีคุณไม่เป็นกาลกินีถึงจะตกอรินะถึงจะตกอริ ไม่เป็นไรครับนะฮะไม่เป็นไรครับอริอย่างที่บอกครับปัญหาใช่ครับปัญหาแต่ ถ้าพระฤหัสเนี่ย ดีงามเนี่ยเหมือนกับว่าอริแปลว่าภาระหนี้สินก็ได้เฮ้ย ฉันมีปัญหาเรื่องหนี้สิน และพระฤหัสมาดีแสดงว่าอะไรฮะหนี้สินนั้นจะถูกขจัดออกไป อย่างนี้เป็นต้นนะเหมือนกับเรื่องภาระหนี้สินอ่ะจะมีเงินมาเติมอ่ะ ภาระหนี้สินอ่ะจะมีเงินมาเติมอ่ะเดี๋ยวเงินจะมาเติมเพื่ออะไรฮะเพื่อแก้ไขขจัดอุปสรรคนั้นไงเขามาดีไง นะความเจริญของฉันความเจริญรุ่งเรืองของฉันผลประโยชน์ของฉันนะจะนำมาแก้ปัญหาสิ่งนี้ได้ นะฮะอาจจะเป็นปัญหาทางการเงินเพราะภาระหนี้สินเนี่ยฉันมีเงินมาแก้ก็แล้วกัน ปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้น ฉันดีพอที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ใช่ไหมใช่นี่คือพระรหัสดียกเว้นพระรหัสเป็นกาลกินีอันนี้เรียกว่าเศร้าหนักเศร้าตรงไหนฮะ ความเจริญงอกงามในชีวิตฉันฉันกำลังจะเจริญอยู่เนี่ยกลับมีปัญหามีอุปสรรคขัดขวางความเจริญนี้มิให้เจริญรุ่งเรืองครับ นะฮะ เงินทองของฉันจะเกิดการติดขัดอย่างน่าเหลือเชื่ออย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนี่พระรหัสดีพระรหัสร้ายครับทีนี้ ในภพลาภะคือความเจริญรุ่งเรืองของฉันมีพระอังคารมาสถิต นะอังคารเป็นใครอังคารมาจากราศีพิจิกภพ กรรมะ กรรมคือการกระทำครับ นะฮะหรือสิ่งที่ฉันจะต้องทำหรือเจ้าเรือนภพการงานถ่ายได้อย่างนั้นครับนะสถิตอะไรฮะสถิตในราศี ธนูเนี่ยภพลาภะอย่างที่บอกลาภะนะฮะ พระอังคารเนี่ยยังมาจากราศีเมษภพอะไรครับภพสหัชชะ สหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารนะสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารแสดงว่าการติดต่อสื่อสารครั้งนี้ สัมพันธ์กับการงานฉัน นะฮะในภพความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านั่นหมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าหากพระอังคาร ของคุณดี นะฮะดีนะฮะทักษะนะอย่างที่บอกอะ7 ใน 8 ส่วนนั้นนะดีนะฮะ อังคารดีมาอยู่ในราศีธนูเท่ากับว่า จงเร่งติดต่อเพราะเขาเป็นสหัชชะติดต่อ งานนี้อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่เกิดประโยชน์แน่นอนเพราะสหัชชะคือการวิ่งเต้นติดต่อสื่อสารแสดงว่า อยู่เฉยๆต่อให้ดาวบาดีอยู่เฉยๆมันไม่เกิดอะไรขึ้นครับจงเร่งติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์วิ่งเต้นต่างๆนานา นะในเรื่องของหน้าที่การงานคุณ นะในเรื่องของหน้าที่การงานนะฉันกำลังมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วอะไรไงฮะ จงเร่งติดต่อเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะงานที่ทำกำลังจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านี่นะแต่ต้องติดต่อก่อนนะ อย่างนี้เป็นต้นแสดงว่า ในเดือนธันวาคมกุมงานคุณจะดีครับ นะฮะแต่ดีในที่นี้จะต้องกระทำการร่วมคือไปวิ่งเต้นนะไปไขว่คว้า ไปไขว่คว้ารองานอยู่รองานอยู่ก็รออยู่อย่างนั้นจงเร่งอะไรฮะสมัครงานก็ได้หางานก็ได้เป็นเกณฑ์ดีที่คุณจะได้งานใช่ไหมใช่ นะฮะจะสมปรารถนาทำให้ชีวิตฉันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เลยนะ อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าพระอังคารเกิดเป็นกาลกินีล่ะอันนี้ล่ะนะอันนี้ก็ทายเสียทายเสียว่าอย่างไรฮะ ระวังงานที่ทำอยู่ นะระวังงานที่ทำอยู่เป็นไงฮะ เกิดปัญหาอุปสรรค ขึ้นมา แก้ไขยากมากด้วย นะฮะเร่งติดต่อแล้วเผลอๆยังเคลียร์ไม่จบเลย อันนี้เรียกว่าเสียครับ นะอันนี้เรียกว่าเสียครับคนที่รองานอยู่ติดต่อเข้าไปเหอะสมัครไปเหอะ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลย นิ่งสนิทเลย อย่างนี้แหละครับนี่คืออังคารดีและอังคารร้ายครับนะทีนี้ ที่ราศีพิจิกภพการงานคุณน่ะ มีแขกมา3องค์นะฮะอันดับแรกก่อนในภพการงานใครมาอยู่พระอาทิตย์มาอยู่ครับในภพการงานมาจากไหนฮะมาจากราศีสิงห์ครับ มาจากราศีสิงห์ครับนะฮะ ราศีสิงห์คือภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้า คู่หุ้นส่วน คู่สัญญา นะครับแสดงว่าถ้าพระอาทิตย์ดีหมายถึงอะไรฮะ งานที่ทำอยู่อ่ะ จะมีคู่หุ้นส่วน หรือผู้ร่วมงานก็ได้ เข้ามาช่วยเหลือ เหมือนกับอาการแบบงานยุ่งๆอยู่ มีคนมาช่วยงานไว้ก็เป็นจุดดีอะนะครับงานยุ่งอะทำไม่ทันมีคนมาช่วยช่วยจริงๆซะด้วยสิช่วยให้ดีขึ้นช่วยให้ดีขึ้นครับ นะฮะหรือคนที่ค้าขายอยู่เนี้ย จะมีคู่สัญญาเข้ามาอุปถัมภ์ ในงานที่คุณทำ ไอ้คำว่าคู่สัญญาเนี่ยนะฮะคุณไปซื้อของเขา ไปเจอเจ้าใหญ่ราคาถูกไว้คู่สัญญาอุปถัมภ์แล้ว ปัตตานียังหมายถึงลูกค้าก็ยังได้ฮะนะขายของช่วงนี้เป็นไงเฮ้ยมีลูกค้าเข้ามาสนใจ สินค้าของคุณ มากกว่าปกติ อันนี้ก็ได้นี่คือพระอาทิตย์ดีครับ ยกเว้นพระอาทิตย์เป็นกาลีอันนี้เรียกว่าระวังมีปัญหากับคู่สัญญาละ นะฮะระวัง ซื้อกับเขาอยู่ขายกับเขาอยู่ระวังคุณกับเขานั่นน่ะ ระวังมีปัญหาต่อกันครับนะระวังมีปัญหาต่อกันครับนะฮะไม่อุดหนุนจุนเจือแล้วนะทีนี้ทะเลาะกับลูกค้าก็ได้ทะเลาะกับคู่สัญญาก็ได้ ระวังให้ดีครับนะทีนี้เรามาดู พระศุกร์กัน พระศุกร์ก็อยู่ด้วยหมายถึงอะไรฮะพระศุกร์มาจากราศีตุลครับภพ สุภะ สุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะหมายถึงความสำเร็จอ้าว ดีสิดีแต่ถ้าพระศุกร์ต้องดีด้วยนะ <laughs> นะ พระศุกร์ยังมาจากราศีพฤษภครับภพพันธุ พันธุแปลว่าคนในครอบครัว พันธุแปลว่าอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ มาสู่อะไรฮะ มาสู่ภพกรรมะ คุณอาจจะมีเหตุเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์มีการกระทำที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์น่ะ จะซื้อก็ได้ จะขายก็ได้ นะโดยเฉพาะการเงินคุณอยู่อลิอลิแปลว่าภาระหนี้สิน และพระรหัสมาดีเงี้ย ภาระหนี้สินคือกำลังจะมีหนี้สินทางการเงินเกิดขึ้นอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าล่ะมีการกระทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ซื้อบ้าน ซื้อที่ซื้อรถ ก็เลยมีภาระหนี้สินเกิดขึ้นหากพระรหัสไม่เสียพระศุกร์ไม่เสียสามองค์นี้ไม่เสียพระรหัสก็ไม่เสียด้วยแสดงว่าภาระเนี้ย ถึงจะเป็นภาระหนี้สินใหม่ๆเกิดขึ้น แต่มันดีนะ แต่มันดีนะ อย่างนี้เป็นต้นนะหรือมีเหตุกระทำการอะไรร่วมกับคนในครอบครัว อันนี้ก็ดีครับและที่ดีมากขึ้นกว่าเก่า เขามาจากสุภะเนี่ย นะฮะเขามาจากสุภะเนี่ยสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แสดงว่าหากพระศุกร์ดี อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำทางการงาน ผู้ใหญ่ให้คุณในเรื่องของหน้าที่การงาน นะฮะจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรยังไงก็ช่างเถอะ ผู้ใหญ่ให้คุณน่ะในเรื่องงานที่คุณทำอ่ะ ผู้ใหญ่หนุนหลังอ่ะก็ว่าได้ผู้ใหญ่มาช่วยก็ว่าได้ดีๆทั้งนั้นแหละครับนะฮะเกณฑ์นี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีครับนะหรืองานที่ทำในครั้งนี้ ถ้าไปปฏิสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกลก็จะให้คุณประโยชน์ครับ แล้วก็พระศุกร์ยังหมายถึงความสำเร็จด้วยเกิดความสำเร็จ เท่ากับพระศุกร์เนี่ยมาอยู่ในราศีพิจิกเนี่ย นะฮะอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยถ้าพระศุกร์ไม่เสียนี่นะทำอะไรกับคนในครอบครัวดี ทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ดีผู้ใหญ่หนุนนำทางการงานดีความสำเร็จการงานดี นะครับรัฐบาลอาทิตย์ก็ดีคือถ้าสี่องค์สามองค์เนี่ยดีด้วยเนี่ย คนมาช่วยงานก็ดี คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาลูกค้าก็ดี <coughs> ขอโทษครับเป็นอย่างนี้ครับ ยกเว้นพระศุกร์เป็นกาลากินีอันนี้งานงอก ถ้าพระศุกร์เป็นกาลากินีให้ระวังอะไรฮะระวังเลย ระวังผู้หลักผู้ใหญ่นำปัญหามาให้ที่เกี่ยวกับงานครับนะจะบอกว่าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานกำลังจะรุ่งเรืองดี ระวังผู้หลักผู้ใหญ่เตะตัดขาเข้าให้ล้มแผะเลยผู้ใหญ่รังแกเหรอ หรือผู้หลักผู้ใหญ่นำปัญหาหน้าที่การงานมาสู่คุณเอางานมาให้คุณเป็นงานที่เขาไม่ทำกันแล้วก็มาให้ฉันทำหรือว่าผู้ใหญ่นำเผือกร้อนมาให้แก้ไขก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ สร้างปัญหาให้ฉันต้องดำเนินการแก้ไขใช่ไหมระวังให้ดีครับ นะปัญหาในครอบครัวระวังให้ดีครับอย่างนี้เป็นต้นไหนเรามาดูพระพุธกันพระพุธเป็นใครครับนะฮะพระพุธมาจากราศีกันภพ มรณะ มรณะแปลว่าจากไปในที่นี้เดินทางไกลก็ได้ มรณะยังหมายถึงมรดกตกทอด มรณะอะไรยังหมายถึงเรื่องเก่าที่ฉันเคยทำเอาไว้ด้วยสิใช่ พระพุธยังมาจากราศีมิถุนภพปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่เท่ากับว่า สามองค์เนี้ยในราศีพิจิกเนี่ย นะ คุณ อาจจะมีเหตุได้เริ่มต้นงานใหม่ๆโดยมีผู้หลักผู้ใหญ่ แนะนำให้ ผู้ใหญ่มาดีนะฮะแล้วก็เจอกับคู่หุ้นส่วนคือเจอกับผู้ร่วมงานที่ดีๆด้วย อย่างนี้เป็นต้นครับหรือคนที่ทำกิจการเนี่ยอาจจะเรียกว่าเจอ คู่หุ้นส่วนที่ใหญ่กว่าก็ได้ครับ นะเจอคู่หุ้นส่วนก็ใหญ่กว่าลูกค้าใหญ่กว่าเป็นยังไงลูกค้าใหญ่กว่าในที่เนี้ยเหมือนกับ ฉันไปซื้อ ของเธอชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือลูกค้าทั่วไปป่ะเฮ้ยเจ้านี้อาจจะซื้อเป็นล็อตเลยเว้ยเฮ้ย ซื้อกันแบบซื้อกันหลายๆชิ้นเลยเว้ยเจ้าใหญ่อะเจ้าใหญ่อะคนซื้อแบบลูกค้าเจ้าใหญ่อะมีลูกค้าเจ้าใหญ่ๆ เข้ามาอุดหนุนจุนเจือก็ได้ครับ นะหรือค้าขายอยู่แบบ ไปเจอกับผู้ค้ารายใหญ่ปกติฉันเอาของจากในกอไก่มาก็เป็นผู้ค้าธรรมดาเนี่ยครั้งนี้ไปเจอกับนายขอไข่ขึ้นมาโอ้โหนี่อลังการนี่เป็นเจ้าส่งชัดๆเลยดีกว่ากอไก่ยังไม่เอาขอไข่มาขายเลยฉันเจอขอไข่แล้วล่ะ อย่างนี้ก็ได้ครับให้เกณฑ์ดีไหมให้เกณฑ์ดีครับ นะ คุณอาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีมรดกผู้หลักผู้ใหญ่มอบมรดกตกทอดให้กับคุณเป็นอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์อะไรก็ว่ากันไป เป็นสิ่งที่ดีครับนะฮะเท่ากับว่ากลุ่มเนี่ย ในช่วงธันวาเนี่ย ถ้าสามองค์นี้ไม่เสียนะ ผมว่าคุณก็เฮงดีเหมือนกันนะผมบอกก่อนนะ ดูให้ดีสิ ยกเว้น3องค์นี้เกิดเป็นกาลกินีขึ้นมาเอาละทีนี้เดี๋ยวพระพุธอีกนิดหนึ่งพระพุธยังมาจากปุตตะปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร นะเหมือนกับบุตรบริวารมีเกณฑ์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าครับอันนี้ถือว่าดีครับ ถ้า3องค์นี้เกิดเป็นกาลกินีขึ้นมาทายว่าอย่างไร 1. ระวังบุตรบริวารเกิดปัญหาติดขัด นำปัญหานั้นมาให้คุณแก้ไขครับมาให้คุณดำเนินการเนี่ยกรรมะ นะปัญหาเธอแต่ฉันต้องแก้อารมณ์นั้น หรือมีเหตุอะไรฮะมีเหตุเริ่มต้นใหม่ ไปเจอกับผู้ค้ารายใหญ่ เป็นไงฮะเมื่อกี้ราบรื่นดีทีนี้ไม่ราบรื่นแล้วเฮ้ยเจอรายใหญ่ ติดขัดซะอย่างนั้นฮะอลิเงินตกอลิ อลิคือปัญหาทางการเงินก็ได้เงินไม่พอว่ะเหมือนกับไปเจอนายขอไข่วันที่สักครู่ที่บอกอะเฮ้ยโอ้โหเขาเจ้าใหญ่เว้ยเขาจะซื้อเฮ้ยฉันเจ้าใหญ่ว่ะฉันไม่ได้ขาย ก็แก๊กแก๊กแล้วเว้ยต้องเหมากันรถใหญ่ๆเท่านั้นฉันถึงจะขายให้ แล้วเป็นยังไงฮะ เงินตกอลิเฮ้ยเงินไม่พอว่ะเป็นยังไงฮะติดขัดขึ้นมาซะอย่างนั้นไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้อะโอ้โหอุตส่าห์เจอแล้วเป็นไงฮะซื้อขายกันไม่ได้แล้ว กาลกินีนี่ซื้อขายไม่ได้แล้วติดขัดเพราะอะไรฮะเพราะเงินติดขัดไงเงินไม่พอซื้อโอ้รถขนาดนี้เอาเงินใหญ่ไปซื้อวะอ่ะกลับไปซื้อกอไก่เหมือนเดิมก็ได้วะ ดิวไม่สำเร็จอย่างนี้ก็ได้ครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ที่ให้มรดกตกทอดเมื่อกี้ให้ดีไงเฮ้ยได้อสังหาริมทรัพย์เฮ้ยผู้ใหญ่ให้ดีเว้ย กาลีไม่ดีแล้วทีนี้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วนะฮะ ปัญหาเกี่ยวกับมรดกตกทอด ระวังเถอะ ที่ผู้ใหญ่ให้มา ระวังจะมีปัญหาและปัญหานี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรด้วยฮะปัญหาจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกเดิมแหละปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่ สร้างปัญหาแทน นะอย่างเช่นยกตัวอย่างหนุ่มๆก็นะ ให้บ้านฉันมาหลังหนึ่งให้แหละ ผู้ใหญ่คนนั้นแหละให้มาเขาเป็นใครก็ช่างเถอะวันนี้เดี๋ยวนี้เป็นไงฮะ ผู้ใหญ่คนเดิมมาที่ให้ ช่วยแบ่งนี้ให้กับคนนี้ด้วยสิฉันลืมให้มันไป ให้ฉันแล้วยังให้ฉันแบ่งอีกปัญหามาจากคนเดิมอะคนที่เคยให้อะมาสร้างปัญหา แต่ถ้าดาวดีใช่ไหมทักษะดีให้แล้วก็ให้เลยให้แล้วให้เลยแต่ถ้าดาวไม่ดีให้แล้วขอแบ่งอะเพราะมันมีคำว่าจากไป มรณะจากไปเสียไป อันนี้แหละถ้าเป็นกาลีจะเป็นอย่างนี้ครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนอะไรฮะธันวาคมครับสวัสดีครับ